ต้นนะครับ
สวัสดีครับผมทวนทอง P.O.K.พีวีซี ว่าปอเพชรไข่แก้ว
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยยี่สิบเก้าครับ
เป็นไงมาสอบครั้งแรกเมื่อกี้
เกินจุดหนึ่ง
ก็เกินขีดหนึ่งประมาณนั้นนะเราซ้อมที่ไหนครับ
อยู่ประจวบครับปอเพชรไข่แก้ว
ครับ ปล้ำผู้ซ้อมมีใครอยู่บ้าง
มีฟ้าประธานยอดมงคลแล้วก็ศิลาเพชร
อืม อ่ะก็กลับมาเต็มค่ายแล้วเนาะแล้วน้ำหนักนี้คุมมากี่โลร้อยยี่สิบเก้าเนี่ย
สี่ห้าโลได้
สี่ห้าโลเลยนะแล้วพรุ่งนี้ต้องเจอใครครับ
กานต์ ก.กัมปนาท
อ่าเจอกับพี่เขาแต่เขาก็หายไปนานเลย
ครับ
ก็เคยเห็นมายังว่าเขาชกแบบไหนเนี่ย
เคยก็
แล้วเคยชกกันยัง
ไม่เคยครับแต่ว่าตอนช่วงที่แกพีคๆก็ก็ดูแกอยู่
ยังไม่เคยนะ เออ
ช่วง
ก็เคยเห็นอยู่เนาะเป็นไงพี่เขามีอะไรบ้างตอนนั้น
ก็พี่เขาเก๋าแล้วก็มีหมัดมีศอก
อืมแล้วพรุ่งนี้วางเกมวางแผนไงดี
แล้วก็ ก็จะกันพวกหมัดศอก
อ่าแล้วโตด้วยอะไร
น่าจะแข้ง
<laughs> ก็ทุกอย่างเนาะ
ครับ
ล่าสุดชกที่ไหนครับ
ชกที่นี่ครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะศิลปะไทยครับ
อ่าชนะศิลปะไทยมานะเราก็น้ำหนักนี้ถือว่าบีบไหม
เริ่มนิดๆแล้วเหมือนมันเข้าหน้าหนาว
เริ่มแล้วนะ อ่าจากนี้ช่วงนี้ประจวบอากาศเป็นไง
<laughs> เย็นครับฝนด้วย
เริ่มเย็นแล้วนะเออมีฝนด้วยเหรอ
ครับ
โอ้ก็เลยลดตึงนิดนึง
ตึง
แต่ก็ผ่านได้เนาะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบหกครับ
ครับคนจังหวัด
สมุทรสาครครับ
ไปปล่อยกี่กิโลครับ
หกสิบสามครึ่งหกสิบสี่
พื้นเพเราเป็นมวย
ฝีมือครับ
ขาซ้ายหรือขวาครับ
ขวา
สูงร้อย
หกสิบเจ็ดครับ
เราชกมวยทั้งหมดประมาณ
ร้อย
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ก็ฝากพี่น้องทุกคนช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจนะครับ ว่าจะทำให้ดีที่สุดเต็มที่ที่สุดครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ